ผมเหมือนกระเทย ผมพูดมาก มันไม่เท่ ก็เลยโชคดีครับ อาจจะพูดมากไป ไม่เป็นที่ต้องการของสีกากอล์ฟตำแหน่งไม่สูงด้วย ก็ใจหายครับ เวลามีข่าวเงี้ยมันก็จะเสียใจ เสียดาย จำได้ไหมครับพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า เห็นผู้หญิงอย่ามอง ถ้ามองอย่าเข้าไปใกล้ ถ้าเข้าใกล้อย่าคุยด้วย ถ้าต้องคุยด้วย ต้องตั้งสติเอาไว้ให้มาก พลังของสตรีมากขนาดนั้นเลย พระรวยเนี่ยด้วยตำแหน่งด้วยญาติโยมไปถึงตรงนั้น พระที่ที่จะมีเงินเหมือนในเพนข่าวก็จะไม่กี่รูปแล้วครับ เป็นระดับสูงๆเป็นระดับที่เงินเข้าหา เป็นระดับที่ไม่ทำตามกฎ มีมุกพระเพื่อนผมรูปหนึ่งอ๋อเงินทองของอาตมาก็อยู่ในกระเป๋าญาติโยมนั่นแหละ
สำหรับสีกากอล์ฟค่ะ
<laughs> ถามเรื่องกอล์ฟจริงใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรสักอย่างนะแฟนผมเตือนว่ายังไม่ให้พูดแต่ว่าอาการเขาเข้าเยอะใครก็ได้คุมตัวเองเรื่องนี้ไม่ได้นะครับบางคนจะเข้าใจว่าเป็นฮิสทีเรียฮิสทีเรียเนี่ยแค่ต้องการโดดเด่นอาจจะตะโกนก็ได้อาจจะเรื่องนั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาเหมือนเป็นมุมนั้นแต่ว่าผมไม่ใช่หมอก็เลยไม่กล้าตัดสินแต่ว่าดูจากรสนิยมดูจากการควบคุมตรงนี้ไม่ได้เขาก็เฮ้ยอะไรเนี่ยก็น่าน่าจะน่าจะไปทางนั้นด้วยครับแต่ถ้าถ้ามองตื้นๆก็คงเป็นปากท้องเขาแหละครับก็คนเราทำเพื่ออยู่รอดแต่เธอเลือกวิธีที่จะแบบโอ้โหเซียนพระแบบ เล่นพระแท้ๆทั้งนั้นเลย พระชั้นสูงมากๆด้วยนะครับในถึงตำแหน่งนะฮะครับ
เรียกว่าทำเอาวงการสงฆ์ปั่นป่วนเลยนะคะ
ปั่นป่วนมากครับผมเป็นเณรบรรพชามาปีแรกๆเราก็จะเริ่มได้ยินเรื่องนารีพิฆาตอะไรต่างๆมากมายแล้วนะครับก็ให้ระวังตัวฝึกตัวเองด้วยการดูดอกไม้พระอริยะดอกไม้พระอริยะก็คือดูขออนุญาตนะครับเป็นซากศพเป็นภาพขึ้นอืดภาพกระดูกภาพเนื้อภาพอะไรแบบน้ำนั่นน้ำนี่อะไรเงี้ยครับเผื่อบางใครทานข้าวอยู่เราก็จะฝึกตัวเองมางั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นบรรลุอรหันต์อะไรแต่ว่ามันก็ยับยั้งชั่งใจผมโชคดีอย่างหนึ่งตอนไปอบรมนักเรียนเนี่ยจะมีพระอาจารย์ท่านบอกว่าเราต้องเป็นจอมยุทธไร้อะไรเราไปที่ไหนใครก็ต้องชื่นชมเราเพราะเรานันทนาการแต่เราต้องเป็นจอมยุทธไร้อะไรซึ่งฟังเราอู้เท่ดีจังเลยหรือพระอาจารย์ที่ท่านหนักๆนั่นชื่อพระอาจารย์ถาปนันท์ตอนนี้ท่านก็ลาสิกขาไปนานแล้วท่านบอกว่าเนี่ยตอนที่วิจารณ์พระอาจารย์ชื่นชมพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์รูปไหนนะเซ็นให้เธอแล้วไปเขียนเบอร์เขียนที่อยู่บอกพระอาจารย์ถาปนันท์เดี๋ยวจะเอาออกจากพุทธศาสนาไปอู้คำพูดเหล่านี้มันดูง่ายๆครับแต่ว่ามันมันได้ผลและมันดักได้ผมว่าพระเณรสอนคนอื่นเยอะถึงเวลาที่เราอาจจะต้องย้อนกลับมาสอนตัวเองเราต้องมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นเหมือนที่ท่านสมเด็จพระอาจารย์เกี่ยวท่านบอกครับพระเณรต้องระวังทุกเรื่องทุกสถานการณ์และในขณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุทธ์โตท่านบอกว่าเมื่อพระเพียงพล้ำเราอุบาสกอุบาสิกาก็ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็หาพระที่ท่าน บริสุทธิ์มั่นคงตรงนี้ขึ้นมาดูแลพระพุทธศาสนาต่อไป ความหมายคือก็มุมหนึ่งก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่พวกเราจะได้มีบทบาทในการได้ดูแลพระพุทธศาสนาครับ
เหมือนก็ทำเอาประชาชนหลายคนผิดหวังแบบเหมือนหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนา
อย่าหมดศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลยครับ เหมือนหลวงพ่อคูณบอกครับว่าศาสนาไม่แปดเปื้อน ศาสนาไม่เสื่อม คนต่างหากที่เสื่อม คนต่างหากคนนั้นๆชื่อชื่อนั้นๆอ่าทิศนั้นทิศนี้ที่สึกไปแล้วนะครับ อย่าไปรวมถึงศาสนาเลย โอเคละศาสนาอาจจะเป็นองค์กรที่ครอบท่านเหล่านั้นอยู่ ปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในสับเซตในศาสนา แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยครับ ที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของพระเนี่ยเกิดจากการที่พระดื้อๆสมัยก่อน นะครับทำผิดจริงๆ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวินัยข้อนั้นศีลข้อนั้นขึ้นมา นั่นหมายความว่าพระสมัยพุทธกาลก็ดื้อมากเลยนะ นี่ขนาดพระพุทธเจ้าอยู่นะ คิดดูแต่ละข้อ สังฆาทิเศษยังอสุจิให้เคลื่อนนี่โน่นนั่น พระสมัยก่อนก็ดื้อครับ ใช้คำว่าดื้อนี่น่ารักไปก็ก็ ก็แรงอ่ะพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติขึ้นมา แล้วต้นบัญญัติไม่ผิดด้วยนะครับ เหมือนหลักกฎหมายที่ว่ากฎหมายจะไม่ย้อนหลังถ้าเป็นโทษ ยกเว้นเป็นคุณย้อนหลังให้ แต่ว่าท่านก็จะดูเศร้าหมองนะพระที่ท่านเป็นต้นบัญญัติเรื่องปาราชิกอะไรเงี้ยท่านก็จะดูผิวพรรณ หน้าตาผิวพรรณก็จะเศร้าหมองอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไม่มีความผิดเพราะถือว่าตอนนั้นยังไม่ตั้งกฎ เอาเป็นว่าพุทธศาสนาเหมือนท้องทะเลครับ ทะเลก็จะซัดขยะซัดคราบน้ำมันซัดอะไรขึ้นฝั่ง พุทธศาสนาเหมือนกันครับ อะไรไม่ดีก็ซัดขึ้นฝั่งซัดออกไปน้ำทะเลก็ยังใสเหมือนเดิม เราเองจะเดินดูขยะนั้น หรือจะช่วยกันเก็บขยะ สื่อก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ ท้องทะเลนี้พระพุทธศาสนานี้สะอาด ด้วยการนำเสนอด้วยการบอกนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้มข้นขึ้น กุฏิพระควรที่จะมองเห็นกันดูแลกันและกันได้ ต้องไม่มีซับซ้อนซ่อนเงื่อนเดินแล้วหลบไปหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าระบบแบบนี้เหมือนวัดสร้อยทองที่ผมอยู่ง่ายมาก ห้ามโยมขึ้นกุฏิพระห้าชั้นห้ามขึ้นเลย แพรรี่อยู่ชั้นสามตอนดังปุ๊บโอ้โหโยมขึ้นเรื่อย จนเจ้าวาดสั่งว่าเชิญข้างล่างครับท่านพระมหาไพวันครับ อย่างนี้เลยนะฮะมันเป็นกฎง่ายๆ เรื่องเงินก็คณะกรรมการวัดพระญาติโยมโอ้โหเป็นสิบกว่าท่านครับ ช่วยกันนับธนาคารเอารถมารับฝากธนาคารห้ามยุ่งเงินต้น เอาเงินเงินดอกเท่านั้นที่จะไปให้ทุนนักเรียนโรงเรียนวัดสร้อยทอง ให้ทุนพระเณรต้นห้ามยุ่งเด็ดขาด ผมว่าระบบมันมันดูง่ายๆนะครับ ซึ่งมันทำได้แล้วก็ชัดเจนด้วยที่มีปัญหากันนี่คือเหมือน ผมว่าระบบดีแต่ว่าคนทำให้ซับซ้อนเฮ้ยเอามาก่อนแล้วกันโอนมาก่อนแล้วกัน ซึ่งมันไม่ควรมีคำว่ารักกัน ต้องต้องทะเลาะกันให้ให้แรงๆให้เข้มๆแล้วก็ กดออกมาให้ชัดเจน ผมว่าจะช่วยป้องกันได้ก็เป็นโอกาสดีครับวิกฤตเป็นโอกาสที่จะช่วยกันดูแลพุทธศาสนาให้สะอาดเอาขยะออกเก็บขยะให้เรียบร้อยจะฝังจะเผาแล้วแต่เลยครับ
อย่างตอนนี้คือสีกากอล์ฟโดนจับแล้ว แต่ว่าพบเงินหมุนเวียนในบัญชีคือสามร้อยกว่าล้าน
ครับ
อันน เราแบบมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
โอ้ เยอะอะตกใจเมื่อกี้แฟนก็เพิ่งให้ดูอู้สามร้อยกว่าล้านเลยตอนแรกได้ยิน สิบสองจุดแปด ล้านอ่าห้าล้านสองล้านอันนั้นนู่นนี่โอ้โห เยอะเนาะถ้าเงินนี้ไปไปให้น้องเณรที่เรียนปริยัติธรรมหรือนักธรรมหรือบาลีไปช่วยญาติโยมที่ลำบากเหมือนศาสนาคริสต์อ่ะศีลเขาสามข้อเองบาทหลวงอ่ะหนึ่งจนสองบริสุทธิ์สามเป็นผู้รับใช้โอ้ยอยากให้พระเณรเราถึงศีลแต่สองร้อยยี่สิบเจ็ดเณรศีลสิบ เหลือสามข้อพอหมายถึงในในในหลักการนะครับ จน เห็นด้วยที่จะบอกไม่ต้องถือเกินแสนเกินอะไรเงี้ย อ่าไม่ใช่ว่าไม่ให้มีไม่ไม่ให้มีแสนนะครับหมายถึงว่ามีเยอะแหละแต่ว่าให้ถือแค่นั้น โยมก็ไม่อยากเข้าแล้วล่ะสีกากอล์ฟคงไม่เล็งแล้วล่ะนะครับบริสุทธิ์ก็คือเนี่ยครับ อุปสมบท อดผสมบุตรแปลเหมือนเล่นๆแต่จริงจังนะ เมื่อเราอุปสมบทเราก็ต้องอดผสมบทอยากจะผสมบทเนี่ยก็ออกมาเหมือนผม ออกมาเหมือนใครต่อใครมากมายหลายท่านนะครับคนไทยตีว่าเจ็ดสิบล้านก็พระเณรสองแสนกว่ารูปอีกตั้งหกสิบเก้าล้านเจ็ดแสนกว่าแสดงว่าข้างนอกนี่ คนอยู่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ออกมาถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกมาแค่นั้นเองพระเจ้าไม่ได้ห้ามแล้วก็เป็นผู้รับใช้ผมว่าสำคัญบาทหลวงเขาจะ ช่วยผู้ป่วยเอสโรคเรื้อนการศึกษาการพยาบาลสังคมสงเคราะห์เขาช่วยชัดเจนมากของเราจะเป็นเป็นรูปเช่นหลวงพ่อพยอม หลวงพ่ออลงกต หลวงพ่อพระเสียดายแดดที่โซลาร์เซลล์ นับนิ้วแล้วไม่กี่รูปอะครับอยากให้พระที่ท่านทำประโยชน์ด้านนี้ซึ่งจริงๆมีหลายรูปกว่านี้นะครับแต่ว่าอยากให้เป็นมีสองแสนก็สักสองหมื่นรูปเงี้ยเอ่ยมาแล้วเอ้ยเจอเลยเอาพระรูปนี้เด่นเรื่องนี้พระรูปนี้ช่วยเรื่องนี้จริงๆก็มีพระดีๆมากมายนะครับล่าสุดก็มีสื่อนำเสนอพระที่ท่านดูแลเด็กกำพร้า สองร้อย สามร้อยคนสี่ห้าร้อยคนผมว่าเวลาสื่อเรานำเสนอข่าวไม่ดีสักติ่งหนึ่งสมมติสิบนาทีขอสักหนึ่งนาทีก็นำเสนอข่าวพระดีๆผมว่ามันก็ชุ่มชื่นหัวใจแล้วก็ฮิวใจชาวพุทธโดยเฉพาะคุณย่าคุณยายที่เดินหลังค่อมไปอ่ะนึกภาพบ้านนอกนะเดินหลังค่อมเอาปิ่นโตไปวัดอย่างเงี้ยครับ แล้ววันหนึ่งพระที่ท่านเคารพศรัทธากราบไหว้บูชา เฝ้ามาตั้งนานเฝ้าด้วยความแบบดูแลนะครับเฝ้าแบบดูแลเหมือนอนุรักษ์สิ่งของอ่ะ แล้วจู่ๆก็มีไม่รู้ใครขโมยไป ใจมันสลายเหมือนกันก็ให้กำลังใจปู่ย่าตายาย ที่เข้าวัดเข้าวาพุทธศาสนายัง มีศรัทธา ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ยังมีพระหนุ่มเณรน้อยหรือพระหลวงปู่หลวงตาที่เคร่งครัดวินัยสงฆ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเสียไปผมว่าไม่ไม่ถึงสิบด้วยซ้ำเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ดียังทำบุญได้แต่อาจจะพิจารณาสักหน่อยก็ได้จะทำบุญอะไรก็ใจเย็นสักนิดนะครับชอบด้านสายปฏิบัติก็ว่ากันไปสายสร้างสายอะไรก็ว่ากันไปครับบางทีสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ก็อนาคตก็เลี้ยงดู ญาติโยมพระเณรในวัดนั้นๆได้ผมว่าสายไหนก็ดีหมดจะวัดเสกวัดสร้างวัดสอนวัดสงบวัดสนุกก็ เลือกเข้าวัดได้หรือจะเข้าทั้งห้าวัดเหมือนที่ผมพูดไปเลยก็ได้ครับ
หลายคนก็มองว่าทำไมพระรวยจัง
พระรวยเนี่ยด้วย ตำแหน่ง ด้วย ญาติโยมไปถึงตรงนั้น ด้วยกลไกที่ไม่มีการ คัดกรอง เหมือนที่ผมบอกกับบาทหลวงเขามีศีลสามข้อจนแสดงว่าเขาระบบเขาดี ว่าเงินต้องมาอยู่ส่วนกลางยังไง วัดที่ทำอย่างนี้ก็เช่นวัดปัญญานันทารามที่มีค่ายอบรมตลอดทั้งปี พระวิทยากรเนี่ยจะจับเงินไม่ได้ เงินจะไปอยู่ส่วนกลาง ถ้าท่านจะกลับต่างจังหวัดท่านมาเบิกค่ารถ ญาติโยมป่วยมาเบิก ท่านอาพาธท่านมาเบิก ระบบดีฟังตอนแรกอะพระเณรก็อึดอัดนะโอ้โหทำงานแล้วไม่ได้เหรออะไรเงี้ย แต่ก็มีพระที่ท่านเป็นวิทยากรและอยู่ได้มากมายหลายสิบรูปนะครับ พอไม่มีระบบหรือระบบดีแต่เมื่อมันมีมันมีเขาเรียกว่าช่องว่ช่องโหว่ อย่างเงี้ยครับ สำนักพุทธหรือว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็เข้าไปจัดการนะครับ แล้ววัดต้องยอมด้วย ถ้าไม่ยอมก็ต้องให้ออกจากตำแหน่งนั้น อาตมาไม่ยอมโอ้เวลาดื้อนี่พระดื้อจริงนะครับ <laughs> ดื้อนี่ดื้อมากเลยนะก็มีระบบจัดการให้ดี แล้วถ้าท่านไม่ทำตาม ก็ นิมนต์ท่านออก แล้วก็เอารูปที่จะปฏิบัติตามตรงนี้ขึ้นมาแทน ผมว่าอย่างเงี้ยดีกว่า ถ้าท่านไม่ยอมแสดงว่าท่านต้องมี ซัมติงบางอย่างแล้วล่ะ ถึงไม่ยอมนะครับดังนั้นพระที่ที่จะมีเงินเหมือนในเพนข่าว ก็จะไม่กี่รูปแล้วครับ เป็นระดับสูงๆ เป็นระดับที่เงินเข้าหา เป็นระดับที่ไม่ทำตามกฎ แล้วก็ซิกแซกไปนะครับ ก็ไปดูแลควบคุมตรงนี้ ผมว่าเงินเมื่อกี้ก็ สองพัน กว่าล้านนะครับทิดแย้ม อันนี้ก็สามร้อยกว่าล้านเนี่ย ผมว่าถ้าลงไปให้กับ พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ระบบการศึกษาช่วยเหลือญาติโยม นะครับ หรือทำนุบำรุงศาสนาโดยตรงจะเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะครับ
คือการที่ประชาชนบริจาคเยอะๆมันทำให้แบบเกิดกิเลสอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากเงินมัน มีมุกพระเพื่อนผมรูปหนึ่งอ๋อเงินทองของอาตมาก็อยู่ในกระเป๋าญาติโยมนั่นแหละโยมก็ยิ้มก็ขำเราฟังแล้วก็ยิ้มก็ขำพอมาพิจารณาเออจริงนะครับเป็นเรื่องจริงด้วยที่ ก็ญาติโยมนะครับถวายท่านจะไปท่านไม่ได้ไปทำงานบริษัทไม่ได้ไปรับเหมาก่อสร้างท่านจะไปเอาเงินมาจากไหนก็จากพวกเราเท่านั้นเพราะเราก็พิจารณาหน่อยในการทำบุญผมอ่ะจะไม่ค่อยเน้นเงินอาจจะไม่ค่อยได้มีเงินเยอะด้วยแหละก็สาธุอนุโมทนาแต่ผมชอบลงไปที่โรงเรียน โรงเรียนเราเห็นเห็นเลยเด็กๆได้กินขนมเลยได้กินข้าวเลยได้อุปกรณ์กีฬาเลยอะไรเงี้ยครับ ผมว่าไปทางนี้ก็ได้แต่ว่าก็ไม่เห็นด้วยหรอกที่ว่าอย่าทำบุญกับวัดเลยไปโรงเรียนโรงพยาบาลอย่างเดียวดีกว่า โรงพยาบาลก็ทำโรงเรียนก็ทำวัดก็ทำเพราะว่าโรงพยาบาลมีเงินเนี่ยเราไม่กล้าไปขอผอหรอกโรงเรียนมีเงินเราไม่กล้าไปขอผอโรงเรียนหรอกว่าเอามาช่วยชาวบ้านแต่ถ้าวัดมีเงินเมื่อไหร่นะหลวงพ่อครับเครื่องช่วยหายใจนะครับ เตียง ห้องพยาบาล บางทีเป็นโรงพยาบาลเลยก็พระที่ท่านทำอย่างนี้เช่นหลวงพ่อสายทองเนี่ยท่านก็บิณฑบาตเงินทองโอ้ย ห้าสิบล้านกฐินสี่สิบห้าสิบล้านแต่ว่า ไม่ได้มาท่านเลยไปที่โรงพยาบาลหมดเลยไปที่อาคารต่างๆมากมายก็ไปเวนี้ก็ได้ครับเช็คได้ครับพระที่ท่านทำตรงนี้หลวงพ่อเจ้าคุณณรงค์กฎไปที่ผู้ป่วยเอสไปที่อะไรต่างๆมากมายก็ ทำได้นะครับยังทำได้ครับแต่ว่าเช็คสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
อย่างเงินเดือนของพระอันนี้ หลายคนค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่ามันมีด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
เงินเดือนของพระ
อ๋อ อันนี้เป็นปกติครับ แต่ไม่ได้มากครับ อย่างเงินเดือนถ้าจำไม่ผิดเงินเดือนปริญญาเก้าก็จะมีเหมือน สองพัน สองพันห้า เงินเดือนพระครูแต่ก่อนแค่เจ็ดแปดร้อยนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจ ตอนนี้น่าได้แว่วๆว่า สองสามพัน ระดับเจ้าคุณอะไรอาจจะขึ้นมา ห้าพัน แปดพัน หมื่นหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้เยอะหรอกครับ มีเพียงบางรูปบางท่านไม่น่าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่ที่ท่านได้เงินเดือน เจ้าวาดอาจจะประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยครับ โอ้ยเงินเดือนนี้ โยมนิมนต์ไปไปสวดไปฉันแค่สามงานห้างานก็เกินนะครับ วัดไส้ทองพระที่สอนนักเรียนก็ บาลีนักธรรมนะครับ สองพัน สองพันห้า อยู่ประมาณสิบกว่าปีที่ไพวันที่แพรรี่สอนนะครับ เพิ่งมาขึ้น สามพัน เมื่อสัก สี่ห้าปีที่แล้ว ก็เงินเดือนก็ไม่ได้มากไม่ได้มายหรอกครับ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นขนาดนั้นครับ แต่ว่ามีหรือว่าสอนมหาจุฬามหามกุฏถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอ่ะอันนี้อาจจะเป็นเงินเดือนเอ่อหมื่นห้าเพื่อนผมจบด็อกเตอร์ได้เงินเดือนหมื่นหมื่นห้าเองสอนสองที่เป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตามวุฒิปริญญาเอกด้วย ก็เงินเดือนจะไม่ได้มากนะครับ แต่ถ้าครูบาอาจารย์เขาก็จะมีเงินเดือนตามขั้นอะไร เพราะว่าถือว่าเป็นพนักงานของรัฐครับ เจ้าวาดด้วยครับ
แล้วอย่างเราตอนบวชมีเงินเดือนไหมคะ
ผมไม่มีเงินเดือนครับอุ้ยผมเป็นบรรยายผมดังมีชื่อเสียงบริษัทห้างร้านองค์กรต่างๆผมผมก็จะแล้วแต่ครับเล็กกลางใหญ่โรงเรียนบางทีก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างมากบ้างน้อยบ้างเริ่มจากไม่ได้ก่อน ได้หลักร้อยมาหลักพันโอ้ยตอนพีๆก็หลักหมื่นอยู่นะแต่ผมเป็นพระเสียภาษีผมจะผมจะเป็นพระทำงานนะครับไปทำงานเสียภาษีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนอ่าไม่ไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาคมต้องจ่ายอะไรเงี้ยผมจะเป็นสายพระทำงานก็ ไม่มีเงินเดือนครับเพราะว่าที่ผมทำก็ เป็นเป็นงานบรรยายอยู่แล้วครับ
พี่ปองค่ะถ้าย้อนกลับไปตอนที่พี่ปองบวชค่ะ
ครับ
เคยมีแบบสีกาพยายามจะเข้าหาไหมคะ
ผมเหมือนกระเทย เวลาผมจับนี่ได้ผมจับไมค์เองเนี่ยมือมาเลยนะเวลาผมรวบจีวรผมจะแบบ ถ้าถ่ายรูปนี่จะแบบอย่างนี้เลยครับ อ่ามีหลายคนวิเคราะห์ตอนนี้คนก็ยังคิดว่าเป็นอยู่เลยนี่ผมเลยต้องรีบประกาศผมจะแต่งงานผมไม่ได้เป็นนะหลายคนก็ยังถกเถียงกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ ผมพูดมาก มันไม่เท่ครับคนพูดมากมันดูมันดูไม่ smart มันดูไม่ อะไรล่ะไม่ออร่าบางอย่างอ่ะเคยมีคนวิเคราะห์ผมเรื่องเนี้ยผมก็อืมอ่ะอ่ะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผอมด้วยตอนเป็นเณรก็ห้าสิบเก้า หกสิบกิโลกรามจะใหญ่เคยมีรูปผมอ่ะแล้วมีน้องผู้หญิงแบบเอาไม้บรรทัดวัดหน้าแบบแบบเยาะเย้ยอ่ะว่า <laughs> หน้าใหญ่อะไรเงี้ยหรือน้องเณรถามพี่เณรเป็นคางทูมหรือครับอะไรเงี้ยอาจจะได้รูปลักษณ์เราด้วย พูดมากด้วยเขารำคาญ เพื่อนๆที่เป็นพระสุขุมเรียบร้อยปริญญาเก้ายังไงก็เจ้าวาดแน่ๆ อ้าวแป๊บหนึ่งสมปองต้องสึกแล้วนะ จะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วนะ ผ่านไปสามปีอ้าวสมปองนี่เมียผมเป็นพี่น้องสปปลาวลูกสองคนอะไรเงี้ยครับเป็นพระเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็จะมีเสน่ห์กว่า ก็เลยโชคดีครับ อาจจะพูดมากไป ไม่เป็นที่ ต้องการของสีกากอล์ฟตำแหน่งไม่สูงด้วย ครับ
ณตอนนี้เราออกมาอยู่ข้างนอกแล้วถ้าเรามองกลับไปในวงการพระสงฆ์เราคิดว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
เราก็เป็นตัวท็อปนะคะถือว่าเป็น
มุกก่อน ถ้ามุกก็ตั้งแต่ผมกับแฮร์รี่ออกมานี่รู้สึกว่าวงการซบเซาไปเยอะนะ พระที่ ฮอตฮอตที่ <laughs> ญาติโยมเข้าถึงแบบอุ้ยไม่ได้ฟังธรรมะมานานตอนนี้มาฟังแล้วนะ ประโยคเหล่านี้ไม่ได้ยินนานมากแล้วครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งใจหายครับ ใจหายเวลามองกลับไปแล้วแบบเราผมอยู่วงการนั้นมา เอ่อเราก็เห็นแหละดื้อมากดื้อน้อยหรืออะไรเงี้ยเราก็เห็นหรือ ผมเคยมีพระรุ่นพี่ที่รู้จักผมเป็นสามเณรอยู่เลย กลับมาจากเรียนปุ๊บ เอ้า แกสึกแล้วนะเอ้าทำไมอ่ะแกมีผู้หญิงมาแล้วก็โนเนียโยมมาดักหน้าประตูเลยรู้จักแกด้วย แล้วก็อ่าไปแล้วแต่แกก็ก็ก็โดยดุษฎีครับไม่ผิดเต็มๆอะไรเงี้ย อันนั้นแบบเหมือนแค่อยู่ในห้องด้วยกันเฉยๆด้วยนะครับ โอ้ยแต่ว่าคำว่าเฉยๆมันก็คงยาก <laughs> นะครับก็ใจหายครับเวลามีข่าวเงี้ยมันก็จะเสียใจเสียดายถ้าย้อนกลับไปตอนเป็นพระแล้วกำลังอบรมนักเรียนอยู่ค่ายพุทธบุตรค่ายคุณธรรมกำลังโอ้ยหล่อกำลังเท่กำลังแบบเด็กๆกรี๊ดเลย มีข่าวพระปั๊บเด็กมองแบบ ยังไงวงการพระอาจารย์ยังไงเราก็จะแบบ โอ้ยมันก็เหมือนท้องทะเลแหละลูกมันก็มีซากพืชซากสัตว์ก็ซัดขึ้นฝั่งก็ว่ากันไปเสื้อมันขาวดำจุดเดียวเอ้ยเราก็อย่ามองแต่เสื้อดำแต่ว่าก็มองได้อ่ะมันดำนะแต่ที่เหลือมันก็ขาวอยู่นะ ก็อธิบายไปพวกเรานั่นแหละก็ช่วยกันดูแลก็เหมือนที่พระอาจารย์ถาปนันท์บอกไงถ้าใครแอบให้เบอร์ให้ที่อยู่ต้องรีบบอกท่านนะท่านจะได้ออกจากพุทธศาสนาไปนี่ต้องเป็นจอมยุทธไร้อะไรนะอะไรเงี้ยเราก็อธิบายได้มันก็จะ เหนื่อยใจหน่อยๆแต่เราก็ต้องทำงานต่อครับหลวงพ่อพยอมก็คงเหนื่อยใจ แต่ท่านก็ยิ่งต้องทำงานต่อหลวงพ่ออลงกตหลวงพ่ออะไรต่างๆ ก็พยายามอ่าแยกแยะแยกแยะครับแยกแยะว่าเป็นรูปเป็นคนพระ ตอนนี้เป็นอดีตพระอาทิตย์นั้นชื่ออะไรอย่ารวมวัดด้วยบางทีเราผมผมเองก็มีแซววัดแต่ว่า วัดไม่แปดเปื้อนหรอกครับคนมากกว่าพุทธศาสนาไม่แปดเปื้อนหรอกครับคนมากกว่าที่เสื่อมครับ
สุดท้ายอยากให้พี่ปองช่วยดึงสติหรือว่าเตือนสติพระ แล้วก็สีกา
ครับถึงเวลาแล้วครับท่านที่เราจะต้องดูแล ตัวเอง จริงจังกับการที่ระมัดระวังมากขึ้นภิกษุทั้งหลายขอให้เธออยู่ด้วยความไม่ประมาทพระเจ้าตรัสเป็นปัจฉิมโอวาท เราฟังผ่านๆหู เราเราไม่สดสูสังและพระเตปัญญังอ่ะผู้ฟังดีย่อมได้ปัญญา นี่ก็ฟังอยู่นะมหาสมปองพูดเราแค่ได้ยินครับท่าน ถ้าฟังคือได้ยิน เข้าใจนำไปปฏิบัติ ภิกษุทั้งหลายรวมสามเณรด้วยนะครับต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาทต้องระวังในทุกโอกาสทุกสถานการณ์จำได้ไหมครับพระเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า เห็นผู้หญิง อย่ามอง ถ้ามองอย่าเข้าไปใกล้ ถ้าเข้าใกล้อย่าคุยด้วย ถ้าต้องคุยด้วยต้องตั้งสติเอาไว้ให้มาก พลังของสตรีมากขนาดนั้นเลย อย่าประมาทอย่าประเมินพลังสตรีต่ำนะครับ เราต้องระมัดระวัง แต่ก็ให้กำลังใจสตรีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาทำบุญที่วัด ไม่ว่าจะรุ่นย่ายาย แม่ พี่ สาวๆ ใครก็แล้วแต่ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจในการทำบุญทำอะไรต่างๆ ก็ทำต่อไปครับ แต่ว่าก็ระมัดระวังเช่นเดียวกัน อย่าไปสุ่มเสี่ยงในการอยู่ลำพัง เพราะว่าธรรมชาติมันแรง มัน spark กันได้ ถ้ามีคนอื่นอยู่เงี้ยเนี่ยผมอยู่ในงาน โอ้โห เป็น สามร้อยคน ห้าร้อยคน พันคน ไม่มีความรู้สึกงั้น ถ้าเกิดสองคนเมื่อไหร่ อุ้ย จะไปคิดอะไรกับน้องเขานะเนี่ย ท่านก็ต้องระมัดระวัง ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะ ถ้ารักพุทธศาสนา นะ เอ็นดู ลูกพระลูกเณรก็ ระยะให้เหมาะสมนะครับ ยังไงพุทธศาสนาเราเจริญรุ่งเรืองต่อแน่นอนครับ โอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ ที่เราได้ช่วยกันทนุบำรุงสื่อด้วยนะครับ นำเสนอก็เป็นหน้าที่ของท่านนำเสนอต่อไปครับ ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ